สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแม่เหมียวนะคะทักทายเช้าวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้เป็นวันวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูวิทยาศาสตร์ก็ต้องเฉลิมฉลองก็ต้องเว้าประวัติให้กับนักเรียนฟังนะคะพ่อพ่อแม่ก็ถือโอกาสให้ฮู้ไปนำกันเนาะค่ะ รัชกาลที่สี่เพิ่นค้นพบไอ้เกี่ยวกับการเกิดสุริยุปราคานะคะช่วงหลังมาก็เลยเฉลิมฉลองให้เพิ่นเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะคะ เอ้าคุณครูก็จะเว้าถึงน้องฮักแพงกับโครงการกสศนะคะ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาต้องเอามาอ่านนำนะคะ เดี๋ยวสิเว้าผิด จากที่เพิ่นมีอ่าโครงการโปรเจกต์ที่เป็นหลักสูตรหมอลำหมอลำศึกษาของมหาทางมหาลัยขอนแก่นร่วมกันกับคณะคณะอาจารย์หลายๆคนหลายๆท่านทั้งวงการหมอลำทั้งอาจารย์ในมหาลัยมารวมกันเฮ็ดโครงการดีๆเฮ็ดโปรเจกต์ดีๆเฮ็ดหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อให้เด็กน้อยที่ด้อยโอกาส ที่เขาไปเป็นนักร้องเป็นหมอลำเป็นศิลปินแล้วเพิ่นขาดการขาดวุฒิการศึกษา จบบ่จบมสามบ่จบมหกจั่งซี้นะคะ ก็เลยมีโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นหยังก็อ่าการปิดจ็อบก็คือการเข้าค่ายก็คือเว้าง่ายๆสิจบหลักสูตรรุ่นแรกที่ทางน้องฮักแพงที่เข้าร่วมโครงการเป็นนักเรียนม.ปลายนะคะกำลังสิจบแล้วก็ตอนนี้ก็คืออยู่ในในห้วงของการเข้าค่ายนะคะ วันที่ สิบหกถึงยี่สิบ สิงหาคม สองร้อยไอ้สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้องๆมารวมตัวกันอยู่ที่ค่ายเสริมสร้างทักษะเสริมศาสตร์สารศิลป์สืบภูมิปัญญานะคะ อยู่ที่โรงแรมเฮือนต้นนุ่นแล้วก็โรงละครศิลปคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาลัยขอนแก่นก็เฝ้าเบิ่งเฝ้าติดตามตามไปทางคลิปนะคะ ตามทางคลิปที่ทางน้องอ่าเอกลงแหน่ทางเพจหลายๆเพจลงแหน่หรือของเพจกสศนำกับคุณครูก็ไปเบิ่งว้าดนะต้องชื่นชมต้องอ่าต้องชื่นชมทางคณะอาจารย์ที่เพิ่นคิดหลักสูตรนี้ขึ้นมา เพราะว่าคนเรามันต้องมีความรู้เมื่อมีความรู้ปุ๊บมันต้องฉลาดต้องฉลาดเมื่อฉลาดปุ๊บก็สามารถเอาไปพัฒนาอาชีพของเจ้าของได้อย่างดี โดยเฉพาะเรื่องหมอลำเนี่ยมันเป็นอ่าศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่นของภาคอีสานเราเฮ็ดตรงนี้มาก็คือเว้าง่ายๆคือถ้าเกิดเพิ่นบ่มีหลักสูตรนี้ขึ้นมา มันก็จะเลือนหายแม่นบ่ไปจากวัฒนธรรมของของบ้านเราอ่าวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์อังกฤษวิทยาศาสตร์เรามีหลักสูตรอยู่แล้วที่ทุกคนต้องรู้ต้องเห็น แต่ตัวนี้มันเป็นอ่าหลักสูตรที่ต้องเอาไปพัฒนาอาชีพเป็นวัฒนธรรม ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ดีๆ ผู้เข้ามาให้ความรู้กับป้านะมีอาจารย์มหาลัยดอกเตอร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รศปศเยอะแยะมากมายรวมทั้งอ่าอาจารย์ที่เพิ่นเป็นหมอลำนะเป็นหมอลำดัง ๆ เป็นหมอลำรุ่นเก่า มาสอนหยังแหน่มาสอนร้อง สอนรำสอนการเขียนบทกลอนอ่าเขียนการเขียนบทกลอน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งดีงามได้ความรู้มาสอนฟ้อนฟ้อนแบบใดมันจั่งถูกอ่า ถูกหลักการของการฟ้อน อย่างเช่น คืออย่างของครูสอนวิทยาศาสตร์ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิหยดสารอย่างถูกต้อง มีเทคนิคแบบใด แล้วก็มีทักษะแบบใด ใช้แบบใดมันจะถูกต้อง เพราะฉะนั้นคือบ่แม่นว่าเราขึ้นเวทีแล้วร้องเพลงได้ รำได้ ฟ้อนได้ แต่ว่าถ้าเกิดมีปุ๊บเราก็ต้องมีความรู้ว่าเราต้องรำแบบใด สัมผัสของบทกลอน กลอนหมอลำเป็นแบบใด จั่งใดต้องใส่โจ๊ะ จั่งใดต้องใส่จังหวะแบบใด หลักการในการ ในการรำต้องหม้องนี้สิแอ่นก้นส่ำใด บิดตัวส่ำใด แขนโค้งงอส่ำใด สุดแขนส่ำใด นั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็เรียนให้ถูก เมื่อถูกต้องปุ๊บ เพิ่นเป็นหมอลำไปขึ้นบนเวที มันก็คือได้มีความมั่นใจไปกับเจ้าของ ไปกับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้น โอ้ นะคะ ต้องชื่นชมในโครงการนี้ แล้วก็อยากจะให้มีหลักสูตรอื่นๆนะคะ เฝ้าติดตามมานะคะ บ่ว่าจะเป็นทางช่าง ช่างจริงๆมันก็มีอยู่ใน อ่า อ่า พวกเทคนิคเทคโนเพิ่นมีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้มีโปรเจกต์ลงไปทางช่างเราก็เห็นแล้วเห็นบ่คะ เด็กน้อยบางคนนี่เป็นช่างมาก็ได้หลักสูตรตรงนี้มา ก็แต่ว่าคุณครูขออนุญาตเว้าถึงแต่หมอลำ เห็นมันบอกว่านักเรียน อ่า ที่ภาคบังคับคือ มสามนี่ร้อยละ สิบสองจุดห้า ที่บ่ทันได้จบจั่งซี้ การศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือ มหก นี่ขาดอยู่ร้อย ร้อยละสามสิบที่อยู่ใน ใน อ่า วงการที่บ่ทันมีวุฒิการศึกษา เพราะฉะนั้นก็เป็นโปรเจกต์ที่ดี ไผบ่ทันได้เรียนก็ถือว่าใช้โอกาสนี้เด้อลูกเด้อ ไปใช้โอกาสนี้ ขนาดหยังก็น้องเอกชลวรินทร์จบ มหก แล้วนะคะ เรียนมหาลัยแล้ว แต่ว่าก็เข้าไปในร่วมโครงการไปร่วมกิจกรรมนี้กับเขากับเพิ่นเพราะหยัง อย่างน้อยก็ได้วิธีการฟ้อน การรำ การแต่งกลอน คล้ายๆว่าเป็นการทบทวน แล้วก็เป็นการเสริมความรู้ให้กับเจ้าของ ครูจะชื่นชมเสมอๆ ผู้ใดเข้าไป อ่า เรียนแล้วก็พัฒนาเจ้าของนะคะ ก็เข้าไปเรียนแล้วเข้าพัฒนาเจ้าของ เพราะว่าเราบ่ได้รู้จักทั้งเบิด เพราะว่าการเรียนเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างคุณครูนี่คุณครูก็เรียนรู้ตลอดเดะ บ่คิดว่าเจ้าของสิได้มายืนเว้า เว้าเรื่องหมอลำ ก็แต่เก่าเขาเรื่องวิชาการ เรื่องวิทยาศาสตร์ โอ้ เก่งเนาะ เป็นวิทยากรให้ทางจังหวัด ให้ทางระดับประเทศเพิ่นอยู่แล้ว แต่ว่าเรามาเว้าเรื่องหมอลำ คุณครูก็ต้องอ่านหนังสือศึกษา ศึกษาเบิ่งแล้วก็มาเว้ากับพ่อๆแม่ๆ อธิบายให้ฟัง เว้าสู่กันฟัง หลายหลายคนมันก็สิมาเบิ่งนำกัน โอ้ มื้อวานนี้นะ ต้องเห็นครูเชื่อเลยว่าความประทับใจที่พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เห็นภาพที่น้องฮักแพงไปออกรายการ Super วันฮันเดรด นะคะ เห็นพี่อุ๋งอิ๋งที่เป็นไอดอลของเพิ่นมีอยากมีโอกาสได้ร้องเพลงบนเวที ซึ่งมื้อวานก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เพิ่นได้ร้องเพลงคู่กันร่วมกันนะคะ มีภาพกอดกันแห่งความประทับใจนะคะ น้ำตาซึมไปนำกันนะคะ ซึ่งภาพนี้เราก็เคยเห็นแล้ว ก็คือตอนที่เพิ่นกอดกันกับน้องโซเฟีย อู้ ตอนนั้นก็คือหลายคนก็ร้องไห้ มีไผร้องไห้แหน่ก็เว้าไว้เด้อ แล้วก็อย่างมานะคือกันนะคะ บอสโจบอกว่าบักหล้ากำลังสิเก่งนะคะ เพิ่นอยู่ในการซ้อมแม่นบ่ ซ้อมการแสดง บอสโจมาเห็นมานะกำลังนั่งอยู่หัวอากๆอยู่เนาะค่ะ บอกว่านี่บักหล้ากำลังเก่ง ศิลปินลูกๆที่เราเห็นมาทุกมื้อนี้ พัฒนาตัวพัฒนาตนขึ้นตลอดตลอดเลย อุ๋งอิ๋งก็น่ารักเดะ ดึกๆๆๆเล่นกับอันหยังเกาะ กับมานะ กับผู้นั้นกับผู้นี้ ก็ถือว่า ถือว่า อ่า เป็นภาพแห่งความประทับใจ แต่กี้น่ะใกล้ก็บ่ได้เดะ <chuckles> คุมื้อนี้ก็ถือว่ามันเข้าขาเคมีเข้ากันได้ เพราะว่าเข้าสู่วงการแล้วเทื่อแรกต้องให้อภัยพ่อ ๆ แม่ ๆ เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นอาจจะเข้าใจผิดจั่งซี้นะคะ แต่ว่าเราเห็นแล้วว่าเวลาผ่านไปเด็กน้อยทุกคนก็คือเขารักเขาแพงกัน สร้างสรรค์ผลงานอยู่บนเวทีให้เราได้ยิ้มได้แย้มแม่นบ่ล่ะ ก็ม่วนไปนำกัน บ่ถูกตาบ่ถูกใจก็บ่เป็นหยัง ถ้าเกิดเราเปิดใจเราก็อาจจะเห็นสิ่งดีงามเข้ามานะคะ เห็นพัฒนาตนพัฒนาตัวของเจ้าของ ก้าวไปใน ในแต่ละระดับ แต่ละระดับ แต่ละระดับ แต่ละสเต็ป เราก็จะเป็นคนเด่นคนดังบนเวที เอ้า โอกาสดีดีมีหลายเดะ อย่างอุ๋งอิ๋งก็ออกรายการ ได้มาแสดงหนัง ได้รางวัล ได้รับเชิญนู่นนี่นั่น เห็นบ่ อ่า อย่างฮักแพงคือกันมีโอกาสไปรับเชิญ มีโอกาสออกรายการทีวี ได้แสดงหนัง แม่นบ่คะ โอกาสต่างต่างมามา แม้กระทั่งมานะก็ได้รับเชิญแม่นบ่ ยัง ยังเหลือแสดงหนังเด้อบักหล้าเด้อ แต่ว่าครูว่าบ่โดนดอกนะคะ แต่ว่าก็เข้า เอ็ม วี นู่นนี่นั่น เราจะเห็นว่าทุกคนมีโอกาส เมื่อมีโอกาสต้องรีบคว้า คว้า ถ้าเกิดมีคำแนะนำหรือข้อติ ข้อชมต่างต่างให้เอามาปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ถ้ายิ่งคำชมก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งดีงามที่เข้ากับ มากับชีวิตก็ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเจ้าของ อย่างน้องเอก อ่า เห็นบ่ ไปเรียนรู้ไปพัฒนาเจ้าของ สิ่งใดมันดีงามก็ต้องเอามาปรับปรุงเจ้า เอามาให้เสริมเจ้าของ แต่อันใดมันบ่ดีงามที่พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นสอนไว้ก็เอาไปปรับปรุงเจ้าของ เพราะว่าหยังบ่ เราตามรอย อ่า idol ของเราเป็นแบบใดนะคะ อ่า มีอุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่าง มีมานะเป็น idol สำหรับน้องเอกก็ต้องเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด เพราะว่าคำว่าเป็น idol ก็คือเพิ่นต้องมีดีตรงใดเฮ็ดให้เราประทับใจ เพราะฉะนั้นมันบ่แปลกใจที่เราจะต้องมีคนในวง มีคนนั้นคนนี้เป็น idol ของเรา แล้วคนที่เป็น idol ก็ต้องพัฒนาเจ้าของยิ่งขึ้นไป เพื่อ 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 เพื่อเผื่อแผ่ให้กับน้องน้อง ให้กับศิลปินที่อยู่ ที่ได้เบิ่งได้รักได้แพงเรา ได้เบิ่งเป็นแบบอย่าง พัฒนาเจ้าของต่อไป สู้สู้แล้วก็โครงการดีดีเราก็ต้องเว้าถึงแบบนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะไปทำงาน มื้อนี้อาทิตย์นี้บ่ได้หยุดบ่ได้พักเลยนะคะ ก็ทำงานตลอด เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจคุณครูเช่นเดียวกันนะคะ ใส่ชุดตรวจการนี่สามมื้อแล้วเด้อค่ะ ไปคุมสอบสองมื้อแล้วก็มื้อนี้ก็ไปทำงานวันจันทร์ก็ใส่ชุดตรวจการชุดสีกากีนะคะ ก็เสริมบำรุงพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีหยังเกาะสติปัญญาที่ชาญฉลาดนะคะ เดินทางปลอดภัย ทำงานอย่างมีความสุขสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ